สวัสดีทุกทุกท่านผมคือคนที่ ดวงดีที่สุดในจักรวาลนะครับ ด้วยอาชีพ HIGHT ROLLER ของผมนั้นจะทำให้ เงินของผมได้มากกว่าเดิมถึงสองเท่าเลยทีเดียวเชียวนะครับเอออย่างแรกก็ขอเงินมาซื้อเสื้อผ้าก่อนเสื้อผ้าขาดหมดแล้วเดี๋ยวได้ชุดชั้นในเพิ่ม เอาละครับแล้วก็เข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยนะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead Rails นะครับ Dead Rails อ่าเราอยู่กับอาชีพ HIGHT ROLLER นะ HIGHT ROLLER เออเงินดี ห้าสิบขายสองเท่าตรงไหนอ๋อสองเท่าจริงด้วย ปกติมันได้แค่ประมาณเจ็ดสิบหรือเปล่า เราไม่สนใจนะครับเราก็จะไปต่อ ในตรงนี้ มัน ตัวตัว HIGHT ROLLER เนี่ยมัน ขายได้เงินเยอะขึ้นก็จริงนะทุกคนแต่ว่ามีโอกาสโดนฟ้าผ่าถึงสิบเท่าเลยทีเดียวเชียวนะ ไม่รู้ว่า จะดีแค่ไหน แต่ผมขอขอให้มันดีจริงๆนะ อาจจะต้องซื้อสายล่อฟ้านะครับเพื่อให้ เพื่อเพื่อที่จะให้มัน แบบ แก้ขัดได้นะเออ แล้วเราก็แต่งบ้านนะทุกคน แต่ง แต่งบ้านด้วยเงินอันมหาศาลของเรา เราก็สามารถที่จะ ทำอะไรได้หลากหลายกว่าคนทั่วไปในช่วงเริ่มต้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปลุยกัน เงี้ยเงี้ย ก็หวังว่าจะไม่มีคืนฟ้าผ่ามาหาเราตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะ ไม่งั้นเราได้ตายแน่เจอบ้านครับ ว้าวซอมบี้เต็มเลยอ่ะ อุ้ยชิต อุ้ยทุกคนชิบหายแล้ว โอ้โหดวงดีจริงๆเฮ้ยดวงดีจริงๆเฮ้ยอ้าพี่ชายอ้า อ้า อ้าวไม่เอาก็ได้พี่ ผมไม่เอาก็ได้ เยี่ยโอ้โหแล้วต้นเกมฮัลโหลนี่เพิ่งออกมาจากฐานเนี่ย โอ้โห โอ้ เอาไป อยู่ข้างบนได้เลยอ่ะ ชีโดนไหมไม่โดน มันหายไปแล้วทุกคน เฮ้ยตกใจ โอ้เปิดมาก็ดวงดีเลยนะ โผล่มาก็ดวงดีเลยครับ <laughs> เราจะมาพิสูจน์กันว่าโอกาสโดนฟ้าผ่าสิบเท่าเนี่ยมันจะจริงไหมนะ เออ เรามาลองดู อุ้ยตัววิ่งเร็วอ่ะไม่กล้าเสี่ยงเลยตัวมันเยอะด้วย ปูนปูน ปูนปูน ไปลุยต่อครับโอกาสสิบเท่ามันจะเทียบกับเงินอันมหาศาลที่เราจะได้หรือเปล่า เงินเราจะได้เกือบสองเท่าเลยนะถ้าจำไม่ผิด อาจจะสองเท่าเลยแหละ <laughs> ถ้าข้อมูลผมผิดก็ฝากทุกคนมาบอกกันด้วยนะ ว่าข้อมูลถูกหรือผิดยังไงนะ มีซอมบี้ไหม ไม่มี มีปืนไหม ไม่มี โอ้โห เมื่อกี้โคตรทรหดอ่ะ เจอหมาป่า ตายแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห มันตาย <laughs> ตายคานี่เลยเหรอ พี่ชาย โอ้โห มันเอา เอาตะแคง เอาตะแกรงผมแบบหายไปหนึ่ง คืนนี้ไม่มีฟ้าผ่า แน่นอน ไม่มีฟ้าผ่า ถ้ามี ถ้ามีเนี่ยอันตรายนะ ไปครับไป โอ้โห คืนหมาป่านี่หว่า คิดว่าถ้าเราอยู่ในรถไฟแล้ว เราจะมีโอกาสโดนฟ้าผ่าไหม ตอนนี้อ่ะอ้าว อ้าว อ้าว ชิหายแล้ว และคืนนี้หมาป่าบู โอ้โห พระจันทร์เต็มดวง และเมืองอยู่ข้างหน้า ผมจะทำยังไงดีนะ มันตอนกลางคืนอ่ะ รอตอนกลางวันก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปนะ โย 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 ไอหมา หมาเวนเห็นหูมันไหมทุกคนเห็นหูมันไหมเอ้ย เอ้ย เอ้ย โชเวล โชเวลตก โอ้โหดีอะไรขนาดนี้วะ ไม่อยากจะเชื่อ จ้ะ จ้ะ เอ้ยโอ้ยมาอีกตัว ไม่หยุดไม่หย่อน นี่แน่ หัวแบะ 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 แกมาเป็นเงินให้ฉันซะ มาเป็นเงินให้ฉันซะ เออเออเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย ฮะ เอ๊ะ ฮะ มีเหรอ มีเหรอ ไม่มีแล้ว ขอออกไปเก็บศพกันกัน โอ้โหสองตัวเว้ย อิ่มเลยวันนี้ เราจะเอาไม่เป็นเยอะ เราจะไม่ให้มันเป็นเชื้อเพลิงนะ เราจะรอกลางวัน แล้วเราจะไปหาของกัน นี่กลางวันละ ไปหาของก่อนทุกคน นี่ แทบน็อกอะเมื่อกี้ ไปไปไปดวงดีเกินอะ ปืนก็ไม่มีนะ จริงถ้ามีปืนก็อาจจะสบายหน่อย น่าจะซื้อมาว่ะ ไม่น่าซื้อไอ้นี่เลย กรงเหล็กอะ เจอหมู่บ้านนะ หมู่บ้านนี้ก็น่าจะให้ของเราดีอยู่ แต่ประเด็นคือ เรามีแต่โชเวลเนี่ยดิต้องแวะร้านเฟอร์นิเจอร์ เรามีศพศพหมาป่าสามตัวนะ ไม่รู้จะขายได้เท่าไหร่ จะได้ขายเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> <coughs> มันชอบมีหมาป่ามาขัดจังหวะตอนตอนต้นเกมเนี่ยโอ้โห อย่างท้ออะ ซอมบี้เยอะจัด แล้วหมู่บ้านใหญ่ด้วยนะ ไม่เป็นไรเราเจอเจอถ่านละ อย่างนี้ก็สบายละ นี่ป้อมปืน น้ำมันงู อุ้ยตะเกงของดีครับ ไปแค่นี้พอละ กลับได้กลับได้ กลับได้ หวังว่าจะไม่มีซอมบี้ตามเรามานะ ถ้าตามมาก็ ก็จบเห เราก็ตายไงล่ะ ต้องมีสักคืนแหละที่มีฟ้าผ่ามันอยากรู้ว่าสิบเท่ามันจะจริงป่าวะ อยากร้องอ่ะเออกับสิบเท่า คูณสิบ แบบหนึ่งในสิบอะฟ้าผ่าสิบรอบโดนเรารอบหนึ่งแน่ๆ อยากรู้มันจะจริงไหม นี่ผมได้ตะแกรงมาเพิ่มแล้วนี่ กันเลย เฮ้ยกันดิ กันเลยนี่ไง นี่ไงกันแกตลิงไง ของดี ใส่ไปเชื้อเพลิง ใส่ไปเชื้อเพลิงสวย ไปได้ไม่สนใจพวกนี้กระจอกมาก Let's go ที่สุดเราจะมันดังจะมันหนิงจะมันหนุ่ยนังโน เมื่อหมู่บ้านใหญ่อะเราคนเดียวปืนก็ไม่มี ลำบากเกินสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหว เออ ถึงแล้ว เรียบร้อยครับของไปขายได้เดี๋ยวขอแวะบ้านข้างนอกแป๊บหนึ่งได้ไหม ถ้าเราแวะร้านข้างนอก น่าจะโอเคอยู่ ซอมบี้ตายหมดนี่เชื้อเพลิงเราทั้งนั้นแหละ เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงของขายนิดหน่อยไม่เอา ไปดีกว่า รีเสียงเกมหน่อยได้ไหม เสียงเกมอาจจะดังเกินไปอ่า มอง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  เชื้อเพลิง ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ฮะ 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 เชื้อเพลิงผมหาย เอาถ่านผมหายไปไหนวะ บอกนะว่า เดี๋ยวบอกนะว่าบั๊กหายไปไหนไปแล้ว โอเคเรามาลองดูกันว่า เราจะขาย ไอ้ตัวเนี้ยได้เท่าไหร่ ปกติมันขายได้ตัวละยี่สิบบาทนะ ปึ๊บ ฮะ อาจจะเป็นสิ่งของหรือเปล่า พวกพวกหมาป่ายังไม่นับหรอ พวกหมาป่ายังไม่นับเลย เดี๋ยวนะ หมาป่าไม่นับหรอ หมาป่าต้องนับดิ เออ หมาป่าไม่นับได้ไงอ่ะ ไอ้กูเล่น High Roller จริงปะเนี่ย ไม่จริงนะ ไม่จริงนะทุกคน ใช่เหรอ เรา เออหมาป่าอาจจะขายได้ราคาปกติก็ได้ แต่เราเราไปพวกขยงขยะที่มันขายได้ห้าบาทสิบบาทดูนะ ว่ามันราคาจะเพิ่มไหม ไม่ก็พวกทองทองหา หาทองทองมาดู อ่ะ เราลองลองเอาขยะมาขายดูนะ มันจะได้หรือเปล่าวะ เอ้ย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  เหมือนจะกลางคืนแล้วนะ ใกล้กลางคืนแล้ว มืดตื่นแน่ พระจันทร์เต็มดวงด้วย ไม่มีฟ้าผ่าเหรอ อยากให้มีฟ้าผ่าจังเลยนะ ห้าบาท เฮ้ยผมเล่นจริงปะเนี่ย High Roller เนี่ย เดี๋ยวนะ ผมว่าไม่น่าใช่ละ ไม่น่าใช่ละทุกคน อย่างนี้ไม่น่าใช่ เดี๋ยวผมอ๋อ <laughs> ลองออกเข้าใหม่ดูดิ ผมก็เล่น High Roller นี่หว่า แล้วทำไม ถ้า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  ถ้าถ้าถ้าทำไมเงินมันไม่เพิ่ม หรือว่าผมแบบไม่ได้กดใช้วะ ก็ใช้อยู่นี่หว่า มันหมายความว่าอะไร เฮ้ย จริงปะเนี่ยไปลองกดกด use use ใหม่ดิ แล้วทำไมมันขายขายไม่ไม่ได้เยอะวะ ปกติทองมันจะอันละห้าสิบใช่ป่ะตอนเริ่มเกมไอ้พวกขยะไม่นับหรอ นี่ก็เกินไปนะเต็ง เกินไปเปล่า เดี๋ยวลองเอาทองไปขายทีดิ ปกติทองมันให้ห้าสิบบาทเนาะ โอ้โห เซ็งว่ะ กูเซ็งกับตัวนี้ มาละผมมาละ ลองขายทีดิ ปกติเป็นห้าสิบปึ๊บ ห้าสิบ กดทึบเก้าสิบห้า จริงๆผมว่ามันอาจจะให้เพิ่มขึ้นแหละ แต่ว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้บอกตรงนี้เลยอ่ะ มันจะ มันจะ มันจะเพิ่มให้เลยเองอ่ะ มันจะเพิ่มให้เองอ่ะ อ๋อ โอเคทุกคน เอาวันนี้เราไม่รู้ว่ามันฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเราเมื่อไหร่นะ เออ เดี๋ยวผมรอ รอดูแล้วกัน ซื้อถ่านไปเยอะๆดิ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปฉาก ฉากที่แบบมีฝนฟ้าคะนองเลยนะทุกคน คุณครับ ตอนนี้ น้ำมันผมหมด <laughs> แต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห จะบ้าน ยังไม่เจอคืนฟ้าผ่านะ ยากจังวะ หายากจังวะ เออ ต้องหานิโคลาเทสลาหรือเปล่า เออ ขอหาเชื้อเพลิงก่อนนะ เพื่อที่จะทำให้เราได้ไปต่อนะครับ ต้องหาเชื้อเพลิงเยอะๆ <laughs> ทุกคนครับ ตอนนี้ ผมกำลังนอนกอดกับซอมบี้อย่างมามัน <laughs> ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่า ผมหาคืนนั้นไม่เจอจริงๆนะคืนฟ้าผ่าไม่เจอใครมีประสบการณ์โดนฟ้าผ่าลองมาเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายจ้า